เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปกินเกาเหลาสมองหมู การันตีความอร่อยด้วยเชลล์ชวนชิมร้านแรกของประเทศไทย และล่าสุดเขาก็ได้มิชลินไกด์ 2025
ชื่อสุจิตค่ะ 83 แล้วค่ะ ร้านสมองหมูไทยทำก็เปิดมาไม่ต้องเป็นร้อยร้อยปีนะ 60 กว่าปีก็พอแล้วลูกย่าขายมาตั้งแต่ชามธรรมดา 3 บาทพิเศษ 5 บาท
ปัจจุบันราคาเท่าไหร่
100ค่ะ ก็มีครบหมดทุกอย่างนะคะ ก็ลูกชิ้น 3 อย่างเต้าหู้ยัดไส้แล้วก็พวกเครื่องในก็มีตับมีกระเพาะ มีไส้มีเส้นจี้มีเพดานหมูเพดานหมูอร่อยนะลูกมันไม่มีไขมันกรุบๆลูกอร่อยแต่ของเราไม่มีปอดไม่มีม้ามนะคะ เพราะว่าคนขายไม่ชอบทานก็เลยไม่ใส่แล้วของเราทำเองทั้งนั้นนะลูกลูกชิ้นปลาก็ปลาอินทรีแล้วหนังมันก็มาชุบแป้งทอดของเราทำเองหมดเลยลูก สมองก็ต้องลอกต้องคัดอย่างดี แล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วถึงจะมาใส่หม้อหยนโลนี่ แล้วข้าวของเราทุกวันนี้ยังถ้วยละ5 บาทนะลูกนะข้าวหอมด้วยค่ะทำมาหาเอาใจลูกค้าทุกอย่างเลยลูก <laughs> เชิญชวนชิมเจ้าแรกของประเทศไทยเลยลูก เปิดพิสดารแล้วก็ได้มิชลินอีกขอบใจทุกท่านมีความสุขที่ได้ค้าขายทำของอร่อยให้พวกท่านลูกค้ามาแล้วท่านมาก็แบบมาสวัสดีคุณย่าแล้วก็คุยกัน เปิด 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดบ่าย 2ก็ทำทุกวันหยุดแต่วันอาทิตย์นะคะเนี่ยนะเขียนไว้เลยร้านนี้ไม่มีสาขา